สวัสดีครับ นั่นแหละ สวัสดีครับวันนี้พวกเข้านะครับ มากันสามคนพี่น้องกับสีผ้ากันมาหามิมนะครับ ในช่วงเดือนหาคือเก่าปะ ขี่รถมานะครับ มาน้ำทางนี่แหละพออยู่ห้างหนึงอยู่นี่ปะไปพอกันอยู่ห้างมิมเลย นี่ครับพี่น้อง นี่นี่ห้างมิม อันนี้อยู่ข้างทางพี่น้องเห็นบ่ ห้างบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับจะ เอา เอาซุ่มเพิ่งก่อน เอาคือบ่ติด ไฟใหม่ ห้างหน่อยเดี๋ยวจอด อ่ามันน่าสุดเอ้า
เอาหัว
ปิดแม่จ้า มันคือบ่ปิด ที่นี่ผิดพลาดนะครับไฟใหม่ เซเว่นมาเอาไหม อันนี้มาฝึกงานนี่นี่เซเว่นนี่ ย่านอยู่บ่เซเว่น
บ่ครับ
ฮะ
บ่
บ่เสือ
บ่ ครับตัดให้
เดี๋ยวให้เซเว่นลองจักข้างเนาะ เอาอยู่บ่
ตัด แล้วแต่คือครับ
เอา นี่ห้างแรกพี่น้อง ก็ห้างบ่ใหญ่แต่ว่าหัวน้ำมันก็หลายอยู่ เนี่ย เอามือปัดเบิ่งมา
อ่าเอาเดือน ลุยอะไร
ไป ห้างแรกแหกมันพี่น้องไปพอกันที่ห้างที่สองเลยครับอยู่ไม้เก่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งไม้เก่าไป ปีที่แล้ว โอเคครับผมก็มาหอดไม้เก่าแล้วครับปีที่แล้วนี่ ไม้นี่ก็ มีอยู่นี่พี่น้องก็ ย่างเขามาก็เห็นรถนี่ครับแต่ว่าเป็นมีมหำงัวนะครับ นี่ห้างนี่หน่อย บ่เอาเถอะครับไป ไปโอ้ย เดี๋ยวสิพาเลาะเข้าไปข้างในครับพี่น้องไปไปตัดภาพไปที่ข้างในเลยเดี๋ยวกันว่ามันสิมีบ่ อันนี้คือบรรยากาศของป่านี่นะครับเป็นป่าดงดิบนะครับปีที่แล้วมันมีต้นไม้ยางเขียวด้วยพี่น้อง ไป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 หา โอ้ พี่น้องพี่น้อง เห็นปะครับถ้า แอดมินพาพี่น้องไปเบิ่งว่า ห้างนี่ไม้เก่าพี่น้องอย่าไปใกล้ไรล่ะ นี่ โอเคโอเคห้างงามห้างนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งวิธีการเอาพี่น้องไป อันเอ็นเป็นเอาเอาครีมให้แก ผู้ซอย ดับก่อน ดับไฟก่อน มา อันนี้อยู่กอไผ่เด้อพี่น้อง ก็ โอ้ยมีแต่หนาม อืม เขาเสียวไปขายเขาต้องเฮ็ดที่ดีเด้ ที่เป็นต้องเตรียมถุงเด้ที่เป็น เออ
คือฝากข้างหลัง
อืม มามามา นี่ ตั้งงามแท้พี่น้อง เบิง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 หัวน้ำหวาน โอ้ ผู้ใด อยากได้สั่งเด้อนี่อยู่มุกดาหาร อ่ะเดี๋ยวสิเก็บเข้าถุงแล้วพี่น้องนี่คือห้างที่สองนะครับ ไม้เก่าไม้เดิมพี่น้องปีที่แล้วก็อยู่นี่แหละอยู่ต้นนี่แหละพี่น้อง อ่ะอันนี้ผมก็สิเก็บนี่มาเก็บอยู่นี่ โอเคครับผม วัด นั่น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  ห้างแบบไงเลยอู้ เอาไงบ่
นี่ครับท่านผู้ชม
ไงบ่
ใหญ่ครับ
ไงแห้งห้างนี่
หัวน้ำหวานก็ ตรงๆเลย
ตรงตรง เว้นวางไว้ก่อน
ดูท่าก็น่าจะเอายากครับเพราะว่าหนามเยอะ
ไหนโอ้อย่าไปใกล้มันเถอะเลย หัวน้ำหวานใหญ่พี่พี่น้องโอ้ยอย่าไปตีอย่าไปตี อันเดี๋ยวเฮาไปฟังกันดีกว่าไป อันกะมีแผลมีแป้วพี่พี่น้อง อ่ะเฮาก็ใส่แค่ควันแค่นี้ ไอ้เซเว่นเบิ่งฟังฟังนี่ให้แหน่เพราะว่า ไอ้มันมีกอไผ่ที่แข้งมากบ่
บ่บ่มีครับ
เฮาจะได้แต่งออกนะ ข้างนี้ใหญ่
มี
สุดยอดเลยพี่น้อง บ่เคยเห็น ใหญ่ปานนี้
มีตัวหนึ่งครับทางล่าง
ตัวนี้บ่
ครับ ลงข้างพี่ก็มีอีกครับ
นี่
ครับ คู่ตรงเบียนมาทางพี่เบิ่งครับ
ไหน เนี่ย
ครับ
เห็นบ่
ครับ
เราต้องพยายามตัด กิ่งไม้ที่มัน ทะลุกับกับห้างมันออกพี่น้องเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้ห้างมันพัง มีบ่ข้างเทิง
บ่มีครับ
อุ้ยไม้คือพลอยเลย พร้อมไป พร้อมแล้วตัดดิ
ครับ
ไอ้นี่ใส่ตัวนี้แทนเด้อพี่น้องครีมตัวนั้นมันบ่เข้า อุ้ย คือบ่เข้า คือบ่หลุด เซเว่น
ครับ
คือบ่หลุด
ทางล่างนะครับทางล่างครับผม
โอ้ตาย ตัวกันแล้ว นางใส โอ้ย
พี่ครับ
ทางใด
มัน
ทางใด
เดือดเดือดนิดนึงครับที่หัน มันติดอันนี้ที่ซื้อครับมันออกเลย
โอ้มาแล้วครับมาแล้ว โอ้หนักแท้ หนักแท้หนักแท้ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งความงาม เบิ่งมาเบิ่ง เอา เอานี้เฮ้ย
โอ้
โอ้ เสียดายดิ ไม่มันพลอยพี่น้อง โอ้ยตายตายตาย มาพี่มาพี่ ไม่เป็นเตรียมถุงให้นะ โอ้ตายเอาซัด ยางมาปล่อยเลย ให้เลยอยู่ต่ำๆ แต่ว่า บ่ค่อยใหญ่ปานใด หัวน้ำหวานกับบ่ค่อยใหญ่เฮ้ยจะไปไกลมันได้น่ะ <laughs> คือปีกพึบๆนั่นคือพร้อมโจมตีเด้อ เดี๋ยว
เอาดูหน่อยครับ
ครับม่อมยามันก่อน โอเค โอเค มอมแล้วเรียบร้อย อันนี้เอาง่ายอันนี้ เตรียมถุงเลยเซเว่นเซเว่น
ตอบครับ
พร้อมแล้ว เอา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 
ต้องกี่ชั่วโมง
ตกหลุม นี่อันนี้ข้างน่ารักน่ารักพี่น้อง หัวน้ำหวาน บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าก็ มีอยู่
แต่กว่า
แต่ก็หวาน อันเมื่อกี้ยังก็ถึงถึงสีตก
น้ำหวานสิตกดินแต่อายก็กินคือเก่า
โอ้
นี่คือความรักกันเนี่ยความรักเรื่องเนาก็ยังเอาคือเก่า
เงื่อนน่ะความรักเนาๆก็ยังเอาคือเก่า ซื้อมาได้ใส่หมก
มุกดาหารนี่ครับ
อ่า อย่าไปซีเรียสได้ค่ายเครียด โอ้ห้างนี่ขายจักบาทนี่
สองบาทแปดสิบตังค์ครับ
ฮะ
สองบาทแปดสิบตังค์
สองบาทโอ้ก็บ่ได้ค่าน้ำมันเท่าเลยเนาะ
ลูกลูกสาวงามให้พี่
เอาเอา ตัดดีกว่าถุง
นี่นะครับ
โอเคห้างนี้เป็นห้างที่
กำลังเอาใส่ถุงครับ
ที่เท่าไหร่ที่
ที่สี่
ที่สี่ครับ
ที่สี่นะครับแต่ว่าเป็นห้างที่สามของไม้นี่ จะ เก็บคือเก่าครับพี่น้องก็เก็บไปเออไป
เดี๋ยวจังพอกันครั้งต่อไปครับ
แผนกเก็บ ครับผม นั่นพี่น้องยางมาประมาณสิบเก้านะครับ พอละปุ่น ขวางตะเวนบักใหญ่เลยห้างนี้ บ่แพ้ห้างที่มันล้นเลยครับ แต่ว่าคืดยากอยู่ว่าสิเอาจังใดหนาสีสูง เดี๋ยวสิอ้อมไปทางพุ่นครับผมไป อ้อมไปทางพุ่นเดี๋ยวจังไปพอกันอยู่ทางพุ่นไป โอเคครับแต่ บ่สูงปานใดก็เพราะว่าเขาเดี๋ยวเบิ่งทางพุ่นมันอาจสิสูงเนาะแต่ว่า มาทางนี้แล้วก็ มันมีโน่นอยู่พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็ ว่างยาเขาก่อน คือบ่ควร <coughs> เอาเอา ไฟไหม ก่อนสิได้ทุลักทุเล
เอาเอาแม่มันออกดู
เดี๋ยวเด้อ
มือปัดออกก่อนดู
บ่ โอเคพี่น้องก็ ลงมาแล้วครับห้างนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับแต่ว่ากับแพ้ห้างที่มันหลวงมันลน ห้างนี้ก็ ฝากเล็กในไปที่แอดมินสอง
สองเล็กนะครับ
เอามึงไหน โอ้ย สองสองเล็ก
ผู้ขับไปในหัวผม
ฮะ อะไร มันฝากเล็กในไปบ่ บ่ว่ามันอยากได้วะ ฮะ ห้างนี้ก็ ดุจักหน่อยพี่น้องก็แล้วก็อยู่สูง อยู่ซื้ออยู่ซื้อไม่ต้องย่าน เอาเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นสูงเอออย่าไปย่าน มันบ่กล้าเฮ็ดหยังเขาดอกมันก็แค่ฝากไว้ซื่อ <laughs> เดี๋ยวก็แต่งออกนะครับก็ นี่เป็นห้างที่หาพี่น้อง ห้างนี้ก็งามนะครับได้สองห้างเลยงามๆครับสลับทางสลับทางเออ นี่ ที่ขึ้นอีกอุ้ยหัวน้ำหวานมันร่วงแล้ว ป้านี่ก็ สุดยอดพี่น้องก็ สถิติก็หาบวกหกบวกนะครับ หาหกห้างขึ้นแล้วครับพี่น้อง อ่าห้างนี้ก็สิปิดคลิปแล้วพี่น้องก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์ให้น้ำในเด้ออ่า แล้วแล้วห้างนี้ก็สิกลับไปแล้วครับมันห่อนพี่น้องก็ สิเอาไปขาย ห้างนี้ก็สิขายอยู่ดอกร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าสิขายได้ปุ๊บ ก็สิลองเบิ่งครับผมคลิปนี้ก็ ลาพี่น้องไปก่อนแล้วครับไปอ่าให้พี่น้องเบิ่ง กับผลงานนะครับที่ ได้มามื้อนี้ก็หาห้าง อยู่พุ่นน้ำนะครับอ่าเดี๋ยวแอดมินเพิ่นสิพาไปเบิ่งพี่น้องกะ บ๊ายบายครับ
นี่นะครับ สีห้างสวยๆนะครับ ก็เก็บแต้มนะครับเก็บแต้มมานี่ก็จะจะได้กลับนะครับ อากาศมันร้อนนะครับนี่ครับ มือก็บวมไปเลยนะครับแอดมินถือ เด็กในนะครับ อ่าขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ